เอาละครับคุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องด่วนประเด็นร้อนกับทางฝากฝั่งวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามครับที่อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าเวียดนามตอนนี้ตู้แช่โดนตัดสิทธิ์ตรวจผลไม่ผ่านกับการเป็นเพศหญิงก็เลยทำให้เกิดดราม่าขึ้นในศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีซึ่งก็ตัดสิทธิ์จากการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวียดนามเนี่ยอาจจะโดนแบนจากเวทีโลกด้วยกับรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกชุดใหญ่ซึ่งในคลิปนี้ครับก็ยังมีคอมเมนต์จากทั่วอาเซียนทั่วเอเชียออกมาพูดถึงตู้แช่และก็ออกมาพูดถึงเวียดนามว่านี่คุณโกงรวมไปถึงโค้ชของเซอร์เบียเนี่ยเคยออกมาพูดก่อนที่จะมีการตรวจเพศนะก็บอกว่าเราแพ้เนี่ยเพราะว่าเราเจอกับผู้ชายเนี่ยอันนี้มันเป็นการตอกย้ำเวียดนามมากๆนะครับแต่ว่าเวียดนามก็ยังไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวนะจนกระทั่ง FIVB นั้นไม่ทนครับจ้องตรวจเพศตู้แช่กันเลยแล้วก็การันตีแล้วครับตอนนี้ว่าไม่ใช่เพศหญิงแต่ที่เราเล่นอยู่ที่เราแข่งขันอยู่ก่อนหน้านี้เป็นการเจอกับผู้ชายโดยเรามาไล่เรียงกันแบบนี้ก่อนครับไทม์ไลน์ของเวียดนามในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับก็ถือว่าผลงานดีแบบผิดหูผิดตามากนะครับผ่านเข้ามาเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์และชนะโอ้โห3เกมรวดเป็นอันดับ1ของตารางนะครับชนะทุกทีม 3-0 3-1 ก็ว่ากันไปแต่เนื่องด้วยหลายๆทีมที่เจอกับเวียดนามนั้นเขาก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยตกลงดังที่ห้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันแน่ทำไมตีหนักตีแรงได้ขนาดนี้รวมไปถึงการทำแต้มเนี่ยถ้าเกิดไม่ปรับไม่ตัดสิทธิ์ตู้แช่นะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้ไม่ธรรมดานะก็คือทำแต้มไป101คะแนนกับการแข่งขัน4เกมแต่ก็โดนตัดสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่มีชื่อเลยกับการแข่งขันเกมล่าสุดที่พบกับทีมชาติอียิปต์ในรอบจัดอันดับ 17-24 โดยคุณสมบัติของตู้แช่ที่ไม่ผ่านครับก็เป็นข้อกำหนดมาตรา 13.5.2 และก็ 14.4 ก็เลยทำให้เวียดนามครับถูกปรับแพ้ทุกนัดในรอบแรกกลุ่ม A จากเดิมที่มีสิทธิ์เข้ารอบ 16 ทีมนั้นก็กลายเป็นสถิติชนะ 1 แพ้ 4 หล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มและก็ต้องไปเล่นรอบจัดอันดับ 17-24 และก็ต้องหล่นไปเล่นรอบจัดอันดับและเมื่อย้อนกลับไปในเกมที่ชนะเซอร์เบีย 3-1 ครับโค้ชของเซอร์เบียมาริยาน่าโบริซิตเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างเผ็ดร้อนเลยบอกว่าเราไม่ได้เตรียมรับมือกับทีมผู้ชายเนี่ยอันนี้มันเจ็บจี๊ดนะครับก็เป็นอีกผลหนึ่งแหละที่ทางฝากฝั่งเวียดนามโดนแล้วครับโดนทั่วโลกประณามนะครับตอนนี้แต่ว่า signature ของคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์ที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดร้อนมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยเวียดนามเป็นเป้าโจมตีแล้วเพราะมันไม่ได้มีเป็นแค่ตู้แช่นะมันมีตู้เย็นที่เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็เป็นสารตั้งต้นของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเลยทั้งในระดับเวทีเอเชียและก็ในระดับเวทีโลกโดยเฉพาะการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นในไทยเรานี้ครับก็ต้องรอติดตามกันว่าตู้เย็นจะมาแข่งขันไหมถ้าเกิดมาเนี่ยมันมี หลายชาติร้องแน่นอนเพราะเคยร้องไปแล้วเนี่ยกับทีมชุด 21 ของเวียดนามก็สามารถทำได้รวมไปถึงการแข่งขันซีเกมด้วยเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนนะครับเขาบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ฉันเนี่ยได้ตระหนักและก็เห็นชัดว่าความยุติธรรมยังคงมีอยู่จริงในโลกของกีฬาความต้องการเอาชนะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าอยากชนะรุนแรงจนถึงขั้นยอมละเมิดกติกาทำลายความเท่าเทียมและก็ใช้วิธีสกปรกแบบนี้มันไม่เหลือหัวใจของคำว่านักกีฬาเลยเนี่ยโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยครับสำหรับเวียดนามต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าถ้าตู้เย็นไม่ได้ลงแข่งในศึกชิงแชมป์โลกตามที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยก็แปลว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเองก็ยังมั่นใจในเพศของเธอเหมือนกันแต่ฉันเชื่อว่าถ้าเกิดตู้เย็นลงแข่งจะต้องมีการตรวจสอบไมโครโซมอย่างแน่นอนต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมที่ตู้เย็นนั้นอาจจะเป็นผู้ชายตั้งแต่แรกจริงๆการที่ไม่ยอมตรวจร่างกายก็เหมือนเป็นการสร้างข้อกังขามากขึ้นโอ้พระเจ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็เหมือนเป็นการเปิดเผยว่าเวียดนามในบางครั้งก็เลือกใช้วิธีโกงเพื่อที่จะเอาชนะเป็นเราเองก็คงไม่ภูมิใจนะครับจากการที่คว้าแชมป์ซีวีลีกไปแล้วมันมีผลตรวจออกมาแบบนี้เนี่ยตู้เย็นยิ่งหนักยิ่งแล้วใหญ่เลยครับโครโมโซมน่าจะไม่มีผู้หญิงหลงเหลืออยู่เลยมาต่อกันที่คอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ควรหยุดกล่าวหาทีมอื่นเล่นสกปรกได้แล้วเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อแก้ตัวเลยและก็เป็นเรื่องที่คนทั้งโลกเนี่ยเห็นกันจัดจะเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าโชคดีที่ในกรณีของอินโดนั้นไม่โดนลงโทษจากการส่งแมงกะแนงลงแข่งมาก่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครร้องเรียนหรือว่าโต้แย้งอย่างเป็นทางการแต่สำหรับเวียดนามแล้วมันอาจเป็นเพราะทีมที่แพ้พวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายไปร้องเรียนจึงทำให้เรื่องนี้ลุกลามมากขึ้นเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่ามันชัดเจนมากว่าผู้เล่นบางคนของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายจริงๆแม้ว่าเราจะไม่ปฏิเสธว่าพวกเขามีความสามารถแต่ก็ไม่ควรอยู่ในทีมเพราะเข้าข่ายอยู่ในหมวดคนละประเภทกันกีฬาคือสนามแห่งความเท่าเทียมแต่สิ่งที่ทำอยู่นั้นคือการทำลายความน่าเชื่อถือของทั้งทีมและก็ทั้งชาติโค้ชและก็ผู้บริหารก็ควรจะละอายต่อสิ่งนี้นักกีฬาไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือว่าการหลอกลวงเพื่อที่จะได้รับชัยชนะคือรู้กันหมดเลยครับทั้งสมาคมเวียดนามเองทั้งโค้ชเวียดนามเองคือรู้แหละว่ามันเหนือกว่าผู้หญิงจริงๆกับการส่งลงมาเล่นเนี่ยแต่ก็ยังมีความไว้ใจมีความเชื่อใจและก็มีความมั่นใจนะครับคือไม่อายนะโดยเฉพาะตู้เย็นที่เกมกับไทยเราเนี่ยผมยังสงสัยไม่หายเลยคนเดียวทำ45คะแนนแล้วฉีกตัวเก่งๆของไทยเราขาดเลยนะครับฉีกพิมพิชาไปแบบหลุดลุ่ยเป็นเกมที่ถ้าเกิดเป็นเวทีระดับโลกนะก็ต้องตรวจโดปก็ต้องมีการตรวจอะไรหลายๆอย่างเพราะมันโดดเด่นเกินไปจริงๆขนาดผู้เล่นที่เก่งๆที่เจอกับเราเนี่ยในเวทีระดับโลกนะครับก็ยังไม่สามารถทำแต้มได้คนเดียวแบบแบกขนาดนี้ได้คือนักกีฬาของไทยเราที่เป็นวอลเลย์บอลชายเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเล่นเหมือนผู้ชายเลยครับสไตล์การเล่นมันไม่แตกต่างกันเลยนะแล้วมาตีกับผู้หญิงแบบนี้มันก็ สร้างความได้เปรียบให้กับเวียดนามเหมือนกันเอาละมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพวกเขาควรบังคับตู้เย็นเนี่ยเข้ารับการตรวจโครโมโซมเพื่อความชัดเจนเพิ่มถ้าเกิดไม่มีอะไรปิดบังจริงก็ไม่ควรหลีกเลี่ยงเพราะว่าการหลีกเลี่ยงยิ่งทำให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นและจะเป็นการเสียชื่อเสียงของทั้งทีมเลยเมนต่อมาครับบอกว่าตู้เย็นควรเข้ารับการตรวจโครโมโซมอย่างเป็นทางการเพื่อพิสูจน์ความจริงให้จบๆและไม่มีข้อครหาอีกต่อไปอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าหรือว่าผู้เล่นเวียดนาม 21 ปีทั้ง2คนนี้เนี่ยปลอมเพศในสูจิบัตรเพื่อเข้าร่วมแข่งขันคือจริงๆแล้วเนี่ยเกิดมาเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิดเลยแต่ว่าร่างกายของเธอนั้นมีโครงสร้างและก็ลักษณะเหมือนผู้ชายมากขึ้นตอนโตสุดท้ายแล้วเหตุผลที่โดนแบนจริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อันนี้เป็นคอมเมนต์เวียดนามนะครับที่แอบมาสงสัยนะเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าตู้เย็นเนี่ยจะไม่ได้ลงแข่งนะเพราะว่าตู้เย็นเองดูเหมือนผู้ชายจริงๆอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพิมพิชยาถึงพูดว่าฉันเป็นผู้หญิงคำพูดนี้คือการตบหน้าแฟนๆเวียดนามเข้าแบบจังๆและเวียดนามเองก็ออกจากกลุ่มการแข่งขันของเราไปแล้วเม้นต่อมาเลยครับเขาบอกว่าคนเวียดนามเงียบสนิทจริงๆกับเรื่องนี้เหมือนจะยอมรับในใจแถมดูเหมือนว่าในศึกชิงแชมป์โลกที่ไทยจัดเนี่ยอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อีกกับตู้เย็นฉันตื่นเต้นที่จะรอฟังข่าวแบบนี้จริงๆจังๆสักทีทีมเราเจอกับเวียดนามทีไรเนี่ยเราไม่ได้แพ้ฝ่ายผู้หญิงของเขาเลยแต่เราแพ้เพียงแค่เหงียนบิ๊กเตียนเพียงคนเดียวเอาล่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตู้เย็นต้องเข้ารับการตรวจในอนาคตเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเธอไม่มีอะไรที่พิมพิชยาจะพูดได้อีกแล้วนอกจากฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายที่มาเล่นวอลเลย์บอลหญิงเมนต่อมาครับเขาบอกว่าทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ควรถูกลดอันดับอาจต้องโดนแบนด้วยซ้ำเพราะว่ามีผู้เล่นชายที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ในทีมอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าคำว่าฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นวลีต้องห้ามในเวียดนามเพราะมันตรงใจเกินไปตู้เย็นก็คงไม่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ต่อไปและก็จะเลือกเล่นแค่ในระดับซีเกมเพื่อหลอกแฟนๆของเวียดนามเท่านั้นเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าใช่เลยฉันหวังว่าทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามจะถูกตัดสิทธิ์และก็อันดับจะร่วงลงมาตามสมควรที่จะเป็นถึงแม้ว่าไม่มีตู้เย็นทีมพวกเขาก็ยังแข็งแกร่งแต่การมีตู้เย็นเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญที่แตกต่างเยอะมากดังนั้นเธอก็ควรถูกตรวจสอบเพราะครั้งก่อนที่มีการตรวจเทสฮอร์โมนเธอปฏิเสธซึ่งมันไม่แฟร์กับทีมอื่นที่มีผู้หญิงล้วนมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาเลยครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าจะสามารถลักลอบส่งดังที่ห้องและก็รอดตัวไปได้เหมือนคิดว่าทำสำเร็จแล้วแต่คราวนี้เวียดนามต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเขาทำเมนต่อมาครับเขาบอกว่าทำไมต้องพยายามโกงแล้วก็เล่นสกปรกด้วยนี่คือการทำลายเกียรติของกีฬาชัดๆตอนแรกเนี่ยฉันก็ต่อต้านพวกคอมเมนต์เรื่องเพศนะแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องจริงโอ้โหอินโดจัดหนักเลยครับนี่เป็นคอมเมนต์อินโดนะอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยพวกคุณไม่รู้จริงๆหรอว่าผู้เล่นทั้งสองคนเป็นผู้ชายหรือว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ทั้งที่ทั่วโลกนั้นเขารู้กันหมดแล้วว่าเวียดนามนั้นใช้ผู้ชายมาแข่งในประเภทหญิง นั่นคือการโกงอายประเทศตัวเองบ้างเถอะและมีแฟนเวียดนามบางคนเนี่ยเคยพูดถึงผู้เล่นไทยว่าเล่นสกปรกแต่สุดท้ายกลายเป็นเวียดนามเองที่ถูกจับได้อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมสมาคมเวียดนามถึงยอมให้เขาลงเล่นได้เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจงใจอนุญาตเพื่อให้มีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นซึ่งมันน่าละอายจริงๆการกระทำหลอกลวงแบบนี้ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยจับตาเห็นได้ชัดว่าเป็นการโกงแค่เพื่อที่จะชนะจึงเอาผู้ชายเนี่ยมาอยู่ในทีมเม้นต่อมาเป็นเม้นสุดท้ายครับที่ผมได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเขาบอกว่าสรุปก็คือเป็นการโกงอย่างเป็นทางการตั้งแต่ระดับสมาคมจนถึงทีมชาตินี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่อาเซียนออกมาพูดแล้วก็ตกใจกับข่าวนี้มากนะครับคือมันเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเลยนะที่เวียดนามนั้นส่งผู้ชายลงมาแข่งขันแล้วมันเป็นทัวร์นาเมนต์เวทีใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆบวกกับผลงานของเวียดนามเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจับตามองกับรายการ 21 ปีชิงแชมป์โลกเพราะเจอกับเซอร์เบียเจอกับแคนาดาเจอกับอาร์เจนเจอกับอินโดเนี่ยก็เอาชนะได้หมดจนเป็นอันดับ1ของตารางแต่สุดท้ายเนี่ยโดนปรับเพราะว่าหลายๆทีมเขาลงขันกันเลยครับว่าต้องตรวจไม่ตรวจเนี่ยฉันจะมีการฟ้องร้องก็เลยเป็นเหตุผลให้ FIVB ครับต้องตรวจทันทีแล้วก็บวกกับอินโดเนี่ยเป็นเจ้าภาพด้วยก็น่าจะหมั่นไส้ที่เวียดนามเลยครับที่ชุดใหญ่ก็มีตู้เย็นชุดเล็กเนี่ยก็ยังมีดังที่ห้องที่ผู้หญิงสูงไม่ถึง180แต่ว่าทำแต้ม101คะแนนมากกว่าทุกคนมากกว่าทุกคนบนโลกสำหรับรุ่นอายุไม่เกิน21ปีก็น่าจะเป็นการการันตีเป็นอย่างดีนะครับตู้เย็นอีกคนนึงรอติดตามกันได้เลยผมคิดว่าโดนแน่ๆโดนแน่นอนน่าจะนอนไม่หลับกันเลยครับตอนนี้ซึ่งถึงอย่างไรมารออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสมาคมเวียดนามกับทีมชาติเวียดนามไม่แน่เหมือนกันอาจจะถูกปรับลดคะแนน ranking ที่ได้มาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วตู้เย็นเนี่ยเป็นโครโมโซม XY จริงๆก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีการถอนก็ได้นะครับเพราะเจ้าตู้เย็นเนี่ยชอบถอนเวลาที่เขาจะตรวจโครโมโซมตรวจฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ยชอบถอนบ่อยมากก็รออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย